พันกบนะ ฝากผู้ยาง
โอ้จับออกได้เลยนะ
ตัว ไป
ตะกัวน้ำอ่ะ
ใส่เลย
ปอมจะหาคาง
เนี่ย
หน้ามาได้ปอม
มีของเหลือนะ
ก็ร้อนไหลได้อายุก็ร้อน
บอเกะกะหาโฟมก็ได้
มันใส่ไปได้อยู่
ร้อนนี้
โฟมอยู่ค้างน้ำไรอ่ะ
การบ่มี
มีผล
เลี้ยงบ่มีนะ
ขวดน้ำมาเลย เฮ้ยไอ้หมาโง่ มึงมาทำครัวอะไรตรงกลางถนนนี่ฮะ รถจะเหยียบคอมึงรู้ไหม ฮะ รู้ไหม
ใจอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลา คุณภาพแบรนด์ชั้นนำจากต่างประเทศ ร้าน RKK Spear Fishing สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดกับทางร้านได้ที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ฝั่งแดง มากับพ่อแล้วก็เพื่อนพ่ออีกคนหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็ไอ้งู
คนหล่อที่สุดในโลก
นี่อะไรเชือก คนละครึ่ง มาดูดิ ไม่เชือกนะ ทุนก็
มึงไม่เอาใช่
เนี่ยทุนกู
ยังไงบอกมา
ไป เห็นหินแล้วใส่รองเท้าไปดีกว่า เข้ามาเลยกับทุน วันนี้มาเล่นน้ำโคลนกันนะฮะ เหมือนน่าจะฝนตกน่าจะพอมองเห็นอยู่ เปลี่ยนปืนละ เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนหมายมานะ ที่ดำเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ขับรถมานิดเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นท่อดูดน้ำของนากุ้งนะครับ เปลี่ยนปืนแล้วด้วยเปลี่ยนเป็นปืนลม อุ้ย เจ็บตีนใช่ไหม น้ำโคตรขุ่นเลย มองไปยังไม่เห็น นี่นะครับผลงานเมื่อกี้ที่ลงท่อ ดูดน้ำนากุ้ง ปลาเก๋าตัวหนึ่ง หมึกกระดองตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาเกยตัวหนึ่ง คือหาการก่อไฟมากเลยลมมันแรงไงนะ ตามนั่นเลย ไม่ผูก หาสีไหม
ฮะ
เอาไม้สีไหม
ไม่เอาไม่เอา นี่ก็แรงแล้วกูว่า
ร้อนร้อนร้อน
ทำไงวะเนี่ย เสียบแม่งเลยไหมเสียบงี้เลย
หมึกลมควัน
หมดแล้ว
ทางรถฝนก็ตกยับเลยวะ ทางนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ขอใส่ทั้งคืนนะเพราะเดี๋ยวไปตกหมึกตรงนั้นคืนนี้
สนใจไหม
หมึกกรอบ
แบ่งกูไหม
เสียงน่าจะเข้าบ้างแหละ ในทุกคนตอนนี้ก็ ฝนตกยับเลยนะ ก็เราจะกลับบ้านกันแหละ เดี๋ยวก็มาตกหมึกกันต่อนะครับตกหมึกหอมไม่นี่หมึกหอมพี่ไม่ใช่หมึกหอม
สุดยอด
ตกหมึกหลอดกันนะครับ อาจจะถ่ายคลิปมั้ง ถ้ามันกินดีจะถ่ายแต่ถ้าไม่กินก็
อดดู
เหมือนเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิม